โอเค ก็สวัสดีด้วยนะ วันนี้ก็จะมาล่าค่าหัวนะครับ ก่อนไปครับ ไม่รู้ว่าจะล่าได้ป่ะนะ โดคนนะครับ คอปเปอร์กันดาบกูดีเลย ฝังในกำแพงครับ โอ้ย กระตุก โอ้โห ทุกคนเห็นได้ไหมครับ บาร์กี้ โอเคครับ แป๊บหนึ่งครับ มีคนเล่นบาร์กี้เหรอ เพราะฉะนั้นเราต้องเอาบาร์กี้มา โอ้ย กระตุก ไอ้เหี้ย แต่ถ้าเจอคนอื่นนี่แบบเหมือนคนซ้ายกันไปแล้วนะ โอ้ย กระตุก ร้อย ไม่ตุยด้วยนะ โอ้ย กระตุกเว้ย คือเราใช้ดาบไม่ได้นะ มึงจะสู้ มึงจะไฟเหรอ คือมันยังไงมันก็ฆ่าเราไม่ได้นะ โอ้ย ค้างแป๊บนึง โอ้ย จะกดรีเซ็ตตัวละครละ โอเค เจอผลสั่นทีก็ค้างนะ ไอ้ดีแม่งเล่นผลชั่วร้าย อ่ะ เข้ามา <laughs> มา จะเอาเข้ามาเลยมา มา จะเอาเข้ามา ไอ้หนู มึงเจอกู มึงเล่นบาร์กี้อะ ไอ้นี่เล่นบาร์กี้แม่งร้าย เอามาดิ ไอ้หำนี่ โอ้ย ผลสั่นกระตุกมากครับ ไปเอาไอ้นี่มาก่อนนะ แป๊บนึง เอาไอ้นี่ก่อน คาบูชะ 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 เดี๋ยวไปกดคาตานะนะ คาตานะนี่ มา มันจะลุมกูไหมเนี่ย ไอ้เหี้ยแม่ง อะไรไอ้หนู มึงจะฆ่าใคร ไอ้เหี้ยแม่งลุมสามคนนี่ไม่เอานะ ตัวเย่เลยนะ เอาเป้ามา เอามา เอามา มา เอาเข้ามาเร็ว เอาเร็ว มันไม่กล้าเล่นนะ แม่งกูเล่นบาร์กี้ ว้าย มันสั่น หลบข้างแป๊บนึง เอาจะเล่นไหมเนี่ย ฮัลโหล เอามึงจะเล่นไหม เดี๋ยวผมฉากเลยนะครับ เอาเร็วมา เนี่ยพอจะล่าค่าหัวเจออย่างเงี้ยครับท่านผู้ชม นะ เอาจะเล่นไหม เอามาดิ มึงก็ลงมาสิไอ้สัส เอาลงมา เอาลงมาจะ1-1แล้ว จะออกเซิร์ฟครับแม่งเจออย่างงี้ คือเป็นพี่จะบอกเลยว่าพี่เล่นไอ้นี่ไม่เป็นนะ เออแบบเซตอย่างเงี้ยพี่เล่นไม่เป็นหรอกนะครับ คือขนาดล็อกยังล็อกไม่โดนเลยครับ ก็จะเล่นเป็นเซตนี้แหละวันนี้ ออกเซิร์ฟครับตอนนึงอย่าก่อนออกเซิร์ฟต้องไอ้นี่ก่อน มันก็แบบหากันไม่งั้นจะเสียค่าหัวไปแบบไม่ได้เลยเลยนะครับ ก่อนที่จะออกครับอู้ค้างค้าง เกมค้างครับเฮ้ย เฮ้ย กดแรเอามาครับ เอามาไว้ตรงนี้ครับ เพราะว่าเผื่อคนลงดันนะเขาต้องการโอเคปะออกเซิร์ฟกัน เจอบ่อยสุดก็เจอลุมครับ ไม่ลุมก็อะไรไม่รู้ด่าครับลุมด่าเนี่ยอะไรไม่รู้เจออย่างเงี้ยเบื่อไหมเบื่อครับ ไม่ก็เจอโปรสองสามอย่างเนี้ย จะเที่ยงคืนละพี่จะไปอาบน้ำละขอข้าว คลิปนี้เอาสัก10 นาทีครับแต่ไม่รู้จะได้คนฆ่าหรือเปล่า ไม่รู้ถ้าไม่ได้คนฆ่าเดี๋ยวพี่จะกลับไปโลกสองนะครับจะไปฆ่าคนไกลนะครับ ไม่รู้ว่าคือถ้า โดนด่านี่ต้องรู้สึกไงเนี่ย รู้สึกโดนรายงานนะครับโดนรายงานว่าฆ่าคนฆ่าตัวตาย ใจเย็นนะครับ คือแค่ทำคอนเทนต์เนาะ โอเคปะไม่รู้เสียงไมค์จะได้ยินชัดเปล่านะครับ เพราะว่าอันนี้เป็นโทรศัพท์รุ่นใหม่เนาะ ไม่รู้เหมือนกันจะได้ยินชัดเปล่านะครับ คือเสียงครับเสียงเป็นคนเบาอยู่แล้วนะครับแล้วพอพูดแบบไกลๆไมค์แล้วแบบอยู่แบบหน้ามือถือมันไม่รู้จะได้ยินเปล่านะครับ5 นาทีเดี๋ยวเอา5 นาทีครับ บางคนบอกเฮ้ยทำไมพี่ไม่เห็นแอปอัดเลยครับเอาว่ามันเป็นแอปอัดจากมือถือนะมันไม่ค่อยแหลกเท่าไหร่นะเลยใช้ของมือถือ แต่มันจะเกะกะนิดนึงนะครับเพราะฉะนั้นต้องเอาแบบห่างๆเข้าลูกสามช้าจังวะ โอเคโดดเบต้า เซิร์ฟนี้มี2.6ด้วยเขียว เกมกระตุกมากคุณผู้ชม ping เท่าไหร่เนี่ย ดู ping นะครับ ชึบ101ก็ไม่กระตุกเท่าไหร่นี่นา ช่างมันครับ ช่างมันแล้วกัน ฉันจะช่างมันโอ้ไอ้นี่เกิด อะไรนะ คนร้ายมาบุกใช่ใช่ใช่ อู้เล่นผลพระด้วยน่ากลัวนะเนี่ยผลพระโยรู้นี่น่ากลัวมากเลยนะท่านผู้ชมอย่าไปหาเล่นด้วยนะ แนะนำให้เป็นผลพิษนะไม่ก็ผลสั่นก็ได้ครับพยายามแต่อย่าไปเล่นด้วยเลยครับเพราะว่าพระมันบั๊กหนีได้นะแต่จะโดนแบนนะครับ เพราะฉะนั้นก็อย่าเล่นนะครับ จะโดนแบนนะ เจอคนแล้วครับตอนหนึ่งขอไปเอาผลพระ มาตบเซิงครับ วิธีฟาร์มค่าหัวก็หาคนฟาร์มเนี้ยแหละนะ แล้วก็ฆ่าเขามันด่าเราเราก็บล็อกแค่นั้นเองอะ แล้วหนึ่งครับไม่ได้เล่นนานนะรู้สึก ขอวอร์มฝีมือหนึ่ง โคตรได้อะฝีมือโคตรได้อะบอกเลย เท้าอะดูดแม่งดิ หืม พระ ไม่ขอพระโดน ขอโทษทีนะขอโทษทีด้วย เรียบร้อย <laughs> ฆ่าหัว โดยให้มันฆ่า ขอโทษเพื่อนเราจำเป็นว่ะอุ้ยเจ็บ โอ้ยกระตุกโอเคฆ่าได้ตัวหนึ่งฮะ อุ้ยโดน อุ้ยโดนแล้วอ๋อเจ็บ ใช้ดาบฆ่านะเพราะว่า ขามาแล้ววะ มาแล้วฮีโร่ฮีโร่ มาแล้วฮีโร่ฮีโร่ ช่วยด้วย เอาผลพระเอาไงงั้นนะ ฆ่าไปสิ เราจะให้เขาฆ่ามันส่วนเราจะไปรับ quest นะ โอ้ไม่ทัน โอเคฆ่าได้หนึ่งตัวแล้วครับ8 นาทีเพิ่งได้ฆ่าได้หนึ่งตัว เฮ้ยเก่งมากได้ค่าหัวมา4,000เอ้ย7,000 7,000ตอนนี้ 2.5 ครับ ถ้าค่าหัวของฝั่งโจรของมี่คือ 2.9 นะ ซึ่งเยอะมาก พีไปหนู เดี๋ยวมันไปเปลี่ยนเป็นโยรุก่อนดาบลูกรัดเปลี่ยนครับ ชอบเล่นโยรุนะครับเพราะรู้สึกเหมือนคอมโบมันดีมาก วันนี้เล่นเรโงคุได้ปะไป เพิ่งฝึกเล่นนะเซตนี้นะครับเพิ่งฝึกเล่นนะ โอ้กระตุก มาก เอาเปล่าใครเอามั่งตรงเนี้ย มาดิ มา เอาเปล่าไอ้หนู มาเลย เอาเปล่า เอาเปล่ามา เอาก็ ไม่ใครเล่นด้วยเลยอะท่านผู้ชมค่าหัวพี่มันน่ากลัวขนาดนั้นเลยเหรอวะ ค่าหัวน่ากลัวขนาดนั้นเลยเหรอ ก็แค่ 2.5 ท่านผู้ชม กูน่ากลัวขนาดนั้นเลยเหรอ มา เอาเปล่า เอาเปล่า มา มา เอาเปล่า เอาเปล่าไอ้ชายออกมา โอ้ยชายกลัวกูอะ เอาเลยอ้าวเชียแม่ง <laughs> มีฮาคิโลไปสัตว์รู้ มา เอามา มาตรงนี้ตรงนี้ อย่าไปกวนเข้ามาตรงนี้มา สัตว์จะเล่นด้วยครับ อย่าบักสะพานหนีนะมึงไอ้เหี้ย อ้าว มา อ้าว อะไรเนี่ย เอามา ดูด โอ้ ดูดีท่านผู้ชมไม่ใครเล่นด้วยเลย ไอ้เชี่ยกูยังไม่ทันทำอะไรเลย เอ้ยเข้าหัวน่ากลัวขนาดนั้นเลยเหรอวะแค่กู 2.5 เองนะเพื่อน โอ้โห อะไรวะ หมดกันชีวิตครับ คลิปนี้อาจจะจบไปกัน อ้าว อ้าว ไอ้สัตว์ ดูครับท่านผู้ชม คลิปนี้น่าจะจบรายการเราได้ฆ่าคนคนเดียวนะ แซดว่ะ โอ้ ดูครับ ไม่มีใครเล่นด้วยเลย มา เฮ้ย พอฆ่าคนนี้จะโดนด่าแล้วนะ โอ้ดูทุกคน <laughs> เป็นอย่างนี้แล้วครับทุกเกมเลย <laughs> ดูทุกคน เอาหาย เบื่อเกมนี้ครับ คือค่าหัวพี่น่ากลัวขนาดนั้นเลยเหรอวะท่านผู้ชม เอาป่ะ มาเลยมาเลย เฮ้ยเอาว่ะเยสผลพระไอ้เหี้ยน่ากลัวใช่ไหม อ่ะ เอ้ยเอาแป๊บนึงกูไปเปลี่ยนเป็นโพก่อนน่ากลัวใช่ไหมผลพระเนี่ยเดี๋ยวกูมา เปลี่ยนเป็นโพนะครับน่ากลัวมากเลยผลพระนะครับอย่าระแวงนะเอ้ยอย่าไปเล่นกับมันนะน่ากลัวมากเลยผลพระ แป๊บนึงเปลี่ยนเป็นน้ำแข็งกับโพวีสองนะครับ โพวีสองน้ำแข็งน้ำแข็งมัน โดน้ำแข็งแบบ โพวีสอง บอกเลยว่าชนะพระครับแบบชิวๆ ขอเล่นเซตโกงนะวันนี้นะ ไม่เล่นละเล่นโอคุนะครับเล่นแล้ว โอเคมา เลย <laughs> มึงเจอกูเป็นหมัดด้วยครับเป็นหมัดคาราเต้คาราเต้มนุษย์เงือก คาราเต้มนุษย์เงือกมาเลย มาเลยไอ้หำ มาเลยไอ้หำแบบนึง โอเคจีวีไม่เอาเวกมา เอาไอ้หำหายเอ้าแม่ง โอ้คลิปนี้จบด้วยการฆ่าคนคนเดียวครับมา มา มา กูจะเจอผลน้ำแข็งพลังแห่งผลน้ำแข็งมา เอาวะ โอ้ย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 ผมว่าโอ้ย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  มันเล่นอย่างนี้แล้ว ทุกคน ผมไม่ได้จะบอก เบื่อเกมนี้